ดีจ้า พี่น้องจ้า วันนี้แม่ตาลพามาอัปเดตสถานการณ์น้ำหลังฝนตก ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชจ้ะพี่น้องท่วมแล้วค่ะ ตกตั้งแต่เช้าเพิ่งจะหยุดเมื่อกี้เองค่ะ พี่น้องค่ะอันนี้บ้านสวนแม่ตาลจ้า ท่วม ถ้าตกอีกสักวันหนึ่งแบบว่าเหมือนวันนี้นะพี่น้อง ตกแบบเช้า น่าสิท่วมแม่ตาลต้องได้ย้ายเต่าแน่เลย ท่วม ว่าก็เศร้าค่ะพี่น้องค่ะฝนตก นี่แม่ตาลสิพาเบิ่งบ่อเด้อจ้ะเด้อ น้ำอยู่บ่อสิล้นปลาก็สิออกเด้อบ้านพี่น้อง ท่วมแล้วจ้าพี่น้องล้นนิดๆสักนิดแล้ว พี่น้อง ตกหมดมือเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้แต่เช้าเลยหัวก็หยุดว่างใดๆนี่ น้ำบ่อก็ปิมแล้วพี่น้องเออเนาะ จะล้นแล้วค่ะล้นปลาออกหมดแน่ๆ ตรงนู้นที่แม่ตาลยืนให้อาหารบ่อยๆ พี่น้อง บรรยากาศฝนหลังฝนตก น้ำท่วม ตกหัวก็เศร้า ทางบ้านตกบ่ค่ะทางอีสานบ้านเฮาตกบ่พี่น้อง เนี่ย เสียงอึ้งอ่างออกเลย เดี๋ยวแม่ตาลพาไปดูหลังบ้านดีกว่า หลังสวน หลังบ้านแม่ตาลที่เป็นสวนนะคะ เดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศ เอา ไปละไปละ นี่ค่ะพี่น้องหล่นแล้วค่ะหล่นบ่อแล้ว หล่นบ่อแล้วพี่น้องเห็นบ่ฝนตก แม่ตาลไม่ขอเดินลงไปนะคะเพราะว่าพี่น้องทากหลายแห้งค่ะ ทากดูดเลือดนะพี่น้องเอ้ย ขนาดเฮา safety แม่ตาลใส่ขายาวใส่บูท ใส่กางเกงขายาวสองสั้นพี่น้องมันก็ยังเข้ามากัดได้ค่ะทรมานแห้งมีแต่ตัวใหญ่ๆแม่ตาลบ่ได้เตรียมโตลงไปแม่ตาลบ่กล้าลงค่ะ ทากหลายเห็นจังซี่พอน้องลีถางหญ้าแล้วแต่ว่าทากก็ยังเยอะอยู่พี่น้อง แม่ตาลละย่านมีแต่ตัวใหญ่ดูดเลือดนี่อุ้ย ก็ได้ดูดพี่น้องเอ้ย คันพี่น้องเทิงคันแล้วก็เปื่อยน้ำค่ะแม่ตาลเนี่ย หลังฝนตกค่ะ โอ้ยหมาข่อยเป็นหยังเฮง คือหลังฝนตก นะ แม่ตาลอัปเดตสถานการณ์หลังฝนตกค่ะ ตั้งแต่เช้าน้ำล้นแล้ว น้ำล้นแล้วค่ะ บรรยากาศหลังฝนตก ตกตั้งแต่เช้าตกหนักด้วยเพิ่งจะหยุด ไม่กี่นาทีนี้เองพี่น้อง บรรยากาศ แม่ตาลอัปเดตเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า